สวัสดีครับ ทุกท่านผู้ที่สนใจโครงสร้างภาษาอังกฤษนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทบทวนแล้วก็ดูแนวทาง
อ๋อ เกลมันเพิ่งเริ่มนะเมื่อกี้
ต่างๆเพิ่มเติมนะครับ ในการที่จะสร้างบรรทัดฐานเพื่อที่จะเข้าใจในหมวดของการสร้างประโยคนะครับ ก็หลักการเช่นเดิม
ไปอยู่ริมนู้น
ก็คือ active voice 5 passive voice 3 ซึ่งเป็นวิธีการที่ท่านอาจารย์สมคิดแชร์แล้วก็สั่งสอน แชร์ประสบการณ์แล้วก็สอน
อ้าวตาย
พื้นฐานผมมานะครับทำไมเป็น active voice 5ทำไมเป็น passive voice 3 อันนี้ผมบอกไปผ่านไปค่อนข้างย้ำไปหลายคลิปนะครับไปหลายคลิปพอสมควร เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าสร้างให้ความเข้าใจเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะครับก็เกิดขึ้นได้ง่าย Active Voice 5 ก็คือหมวดนี้นะครับ Active Voice 5 คือ verb I verb to be verb I verb to have verb to do verb t นะครับ นิ้วโป้งผมติดผมแทนเป็น
ตาย
verb I
ตายแล้ว
โทษนะครับแทนเป็น verb to be ก็คือ is am are verb I นิ้วชี้นะครับ verb I ก็คือintransitive verb นะครับ verb to have verb to do ก็ชัดเจนนะครับ verb t verb t verb t ก็คือ transitive verb นะครับ transitive verb กับ intransitive verb intransitive verb คือกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารองรับนะครับ transitive verb ก็คือกริยาที่ต้องมีกรรมมารองรับ เพื่อให้ประโยคนั้นเป็น complete คือสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ หรือ
ไม่ใช่
พูดตามหลักคณาจารย์ท่านทั่วๆไปก็กรรมต้องมีกรรมมารองรับกับไม่ต้องมีกรรมมารองรับ ไม่ต้องมี intransitive verb ไม่ต้องมีกรรมมารองรับนั้นหมายความว่าอาจจะมีในประโยคนั้นเพียงแต่ว่าไม่ต้องมีมันก็สมบูรณ์ ฟังดูแล้วเข้าใจได้ชัดเจนอยู่แล้ว ก็เลยใช้คำว่า intransitive verb คือไม่ต้องมีกรรมมารองรับก็ได้ แต่ในประโยคมันจะมีอยู่แล้ว มันจะมีอยู่แล้วอย่างเช่นคำว่า to school เห็นไหมครับคำว่า to school นี่แหละก็คือ complement เป็น complement เป็น complement คือ complete เพื่อให้มันสมบูรณ์ โดยที่ to school เนี่ยอาจจะหลายคณาจารย์อาจจะบอกว่ามันคือกรรมนั่นแหละ แต่จริงๆแล้วมันคือ complement คือทำให้ประโยคนั้นสมบูรณ์ ไม่ต้อง to school Indy go Indy walk Ida go Ida walk เห็นไหมครับ
ไปอยู่ตรงที่ มัน
มัน Indy ไป Indy เดิน มันก็เข้าใจโดยมันอยู่แล้ว โดยที่ไม่ต้องเอา complement มาวาง
ล่วงละ
ฉะนั้นมันก็เลยเป็นที่มาของ
วิเขาบอกว่ามันมี
intransitive verb คือ verb I นะครับ verb I
ทางลัดอยู่
ส่วน transitive verb
ตรงนี้ถังขยะ
ก็คือverb ที่ต้องมีกรรมมารองรับ มีกรรมมารองรับ ถ้ามันขาดกรรมมารองรับ มันอาจจะเข้าใจได้แต่เข้าใจโดยไม่ชัดเจนหรือเข้าใจยากสักนิดหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ สักนิดหนึ่งประมาณนี้ แต่ทั้ง I ทั้ง T เนี่ย เท่าที่ผมเห็นสังเกตเห็นมาเนี่ยก็มันจะใส่ตัวมารองรับของมันให้เต็มรูปประโยคอยู่แล้วประธานกิริยากรรมเนี่ยอย่างที่เขาบอกคุณเลยประธานกิริยาบวกจุดๆๆเนี่ยไอ้จุดๆๆก็คือกรรมหรือ
มันกระโดดขึ้นไปได้
complement นะครับ
ฮะ
ทุกประโยคก็จะไอ้นี่ได้ น้องต้องฟังพ่อพูดขึ้นไปทำไมอะไม่ต้องนั่งเรียนเพิ่มหรือจะต้องมาเรียนเพิ่มหืมไปเรียกกับพี่ดีมางั้นพี่ดีก็ต้องมานั่งเรียนใหม่ ครับ อันนี้คือหันไปคุยกับลูกอันนี้คือวิธีการในการสร้างประโยคนะครับ สร้างประโยค ฉะนั้นถามว่ามันจะยากขึ้นไหมในการสังเกต I กับ T ไม่ยากไม่ยากครับ เพราะมันมีอยู่ในแต่ละประโยคมีอยู่แล้ว This is a book เห็นไหมครับ This เป็นประธานเฉพาะเจาะจงก็คือ this นะครับ this this is this is is ก็คือ verb to be is am are a book นั่นแหละครับ ก็คือเห็นไหมครับว่า
ต้องกระโดดกำแพง
มันเป็น complement มันเป็น complement นี่คือหนังสือเล่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่คือสมุดเล่มหนึ่ง this is a pen นี่คือปากกาเล่มหนึ่ง this is a pencil นี่คือดินสอแท่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับว่า ถึงมันไม่เอาดินสอไม่เอาปากกาไม่เอาสมุดมาวางมาใส่ในประโยค มันก็ this is นี่คือนี่คือนี่คือนี่เป็น นี่คือนี่เป็นเห็นไหมครับ มันก็บอกโดยที่ไม่ต้องมีการมารองรับในตัวประโยคของมันเห็นไหมฮะว่า มันก็เป็นรูปแบบอย่างเงี้ยถึงมันจะบอกว่าไม่ต้องมีการมารองรับ แต่ในประโยคมันก็มาวางให้เข้าใจง่ายอยู่แล้วนะครับ ส่วน T นะครับ ส่วน T ที่เป็น transitive verb T ก็คือ transitive verb นะครับ ผมแทนด้วยนิ้วก้อย กินนะครับ กิน eat นะครับ study อย่างเงี้ยเออเรียน เรียนอะไร ก็เป็นเอาอังกฤษมา เอาฝรั่งเศสมา ภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสหรืออะไรก็แล้วแต่มาใส่ เพื่อให้มันcomplete เพื่อให้มันสมบูรณ์ ยิ่งขึ้นเข้าใจง่ายยิ่งขึ้น นั่นคือหลักการของ I กับ T นะครับ แล้วเวลาสร้างนะครับ มันจะเป็นไปโดยอัตโนมัติครับสำหรับการฝึกประโยค ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วประธานเนี่ยจะถูกตัดออกเวลาพูด ถ้าเราคุยกันเนี่ยประธานจะถูกตัดออกไปโดยใช้กริยา แล้วก็กริยาช่วยมาใช้ในการบังคับว่าเอ้ยประธานทำอะไรอะไรประมาณนี้ เพราะกริยาช่วยเนี่ยมันจะบอกว่าประธานนั้นเป็นอะไรนะครับ ถ้าเจ้าของภาษาเขาก็จะใช้ accent ในการบอกว่าเออประธานตัวนี้มันคืออะไรประมาณนี้ครับเขาจะไม่ยกประธานขึ้นมาซ้ำๆบ่อยๆ เหมือนกับว่าอินดี้เป็นนักเรียนอินดี้ไปเดินไปอินดี้ is a student Indy walk to school Indy has homework Indy do homework แต่เวลาอธิบายในเรื่องจริงๆอินดี้จะหายไป ประธานจะหายไปใช่ไหมอินดี้ is a student Indy walk to school has homework does homework is เห็นไหมครับว่าประธานจะถูกหายไป เพราะว่าพูดซ้ำบ่อยๆ มันดูแบบ ไม่เสนาะไพเราะหูนะครับ ก็จะถูกตัดออกไป ถูกตัดออกไปอัตโนมัติ เป็นเรื่องก็จึงเป็นเรื่องที่ไปที่มาของพูดว่าอ๋อเวลาพูดเนี่ยเขาไม่ยก grammar เข้ามาให้ครบหรอก ไม่ยก grammar ก็คือไม่ยกไวยากรณ์มาให้ครบ เพื่อความคล่องตัวและความเข้าใจรวดเร็วเห็นไหมครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าเขาใช้ accent ในการนำพาความหมาย ฉะนั้นคนที่เป็นเจ้าไม่ใช่เจ้าของภาษาคนที่เป็นคนอื่นเนี่ยก็ accent อะยังไม่ได้ ผมยังไม่ได้ ก็ต้องใช้ครับ ต้องใช้ grammar ก็คือประธานมาให้ครบก่อน เพื่อเกิดความเข้าใจได้ง่ายขึ้น ฉะนั้นเวลาสอนแชร์กับเด็กๆ หรือกับผู้ที่สนใจ ก็จะต้องเอาประธานมาวางอยู่บ่อยๆ เพื่อให้เขาเกิดความเข้าใจก่อนว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้พอเกิดความเข้าใจชัดเจนแล้วเราถึงไปเรียนตรง accent กันการเอาสำเนียงเข้ามาถึงจะไปได้นะครับถ้าจะข้ามลัดหรือลัดไปโดยว่าอ๋อไม่ใช้ accent ไว้ไม่ใช้ grammar ไว้ข้ามไปเอา accent เลย บอกเลยนะครับว่า เหมือนกับคุณขึ้นทางผิดอ่ะอาจารย์สมคิดบอกว่าเฮ้ยคุณไปทางลัดอ่ะไปทางลัดระวังหลงนะถ้ามันหลงแล้วคุณก็จะเสียเวลาไปอีก อาจารย์สมคิดพูดอย่างนี้เฮ้ยระวังคุณหลงอะระวังคุณหลง คุณต้องจับหลักให้ได้ก่อน พอจับหลักได้ปั๊บเนี่ยคุณจะไปทางไหนเนี่ยคุณก็ง่ายแล้ว อะไรประมาณนี้ครับ อะไรประมาณนี้นี่อาจารย์สมคิดพูดตั้งแต่เริ่มเรียนกับท่านเลยว่าเฮ้ยคุณต้องจับหลักให้ได้นะอาจารย์กฤษณะวางว่าเฮ้ยต้องจับหลักให้ได้สมคิดเขาพูดคำนี้เลยเขาพูดเอาคำพูดของอาจารย์กฤษณะมาบอกผมว่าเฮ้ยท่านสมคิดท่านต้องจับหลักให้ได้พอจับหลักได้ท่านจะไม่หลงทาง ผลที่การที่จับหลักให้ได้ท่านอาจารย์สมคิดก็จบมาเกียรตินิยมอันดับ2ของมหาลัยมัทราสของอินเดียนะครับนั่นคือล่าช้าไป1ปี เพราะว่าไปเอาภาษาจากท่านอาจารย์กฤษณะเห็นไหมครับว่าพอจับหลักได้มันก็นำพาให้ไปได้ และอาจารย์สมคิดก็เอาโครงสร้างของตัวนั้นอะมาสื่อให้กับผมนะครับมาสื่อให้กับไอ้น้องๆไอ้ที่มาเรียนที่สนใจก็มาต่อได้ ผมก็มาต่อได้เห็นไหมครับคือจับหลักให้ถูกแล้วก็ไปต่อได้ ส่วนเรื่อง accent การพูดเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวบุคคลที่ผมจะต้องไปฟังเจ้าของภาษาเดิมผมไม่ได้ฟังอาจารย์สมคิดพูดนะครับท่านอาจารย์สมคิดย้ำแล้วย้ำอีกว่า ไม่ใช่ท่าน Mongkoll มาเอาสำเนียงผมไม่ใช่แน่นอน ผมก็ไม่อาจารย์กฤษณะก็บอกว่าท่านอาจารย์สมคิดอย่ามาเอาสำเนียงผมนะอย่ามาเอาของอาจารย์กฤษณะอาจารย์กฤษณะก็จะเป็นอินเดีย ท่านอาจารย์สมคิดต้องไปฝึกสำเนียงของ4ประเทศก็คืออังกฤษ อเมริกา อังกฤษ แคนาดา แล้วก็ออสเตรเลีย4ประเทศนี้เพื่อจะได้สำเนียงอังกฤษแท้ๆของเขาเห็นไหมครับว่าเขากำหนดมาแค่4ประเทศนี้หลังจากที่ได้โครงสร้าง ได้โครงสร้างแล้วก็ไปฟัง 4 ประเทศเนี้ย มีอะไรบ้างที่อยู่ใน 4 ประเทศเนี้ยที่เราเห็นเห็นกันในยุคปัจจุบัน 1. อาจารย์โฮก AJ Hoge 2. Walt Disney English Magic English Magic หนังการ์ตูนประมาณ 10 5นาที 10 นาที 25 นาทีก็มี สั้นก็มียาวก็มี เป็นสำเนียงแท้ๆ Walt Disney เป็นของอเมริกา เห็นไหมครับ แคนาดาผมยังไม่เห็น แคนาดามีนะครับ แต่ยังไม่เห็น ผมยังไม่ได้ค้นหานะครับ แล้วก็ออสเตรเลียเนี่ยของแอนดรูบิก แล้วก็อีกคนหนึ่งเมื่อวานเนี่ยผมดูคุณเป็นของใครผมจำไม่ได้นะครับเนี่ยคนนี้อยู่ในเมืองไทยนานมาก สำเนียงเขาอยู่ในเมืองไทยนานมาก เขาจะสอนแบบตลกโปกฮาเป็นธรรมดาชื่อ เมื่อวานเนี่ยผมยังดูอยู่เลย ผมจำไอ้นี้ไม่ได้ ผมจำชื่อไม่ได้ ฟังดูเข้าใจง่ายนะเขาสอนพูดเลย สอนพูดสอนฝึกพูดฝึกนั่นหมายความว่าเราต้องได้ศัพท์มาแล้วแล้วก็ฝึกพูดอยู่เรื่อยๆ ซึ่งผมมองว่าสำเนียงได้แต่คนที่เรียนจะยากขึ้นไปอีกเพราะเรายังไม่ได้พื้นฐานตัวนี้นะครับเราจับพื้นฐานตัวนี้ไม่ได้ ซึ่งผมเคยดูมาก่อนมาดูมาก่อนครับแอนดรูบิกเนี่ยผมดูทุกวันหลังข่าวสมัยก่อนก็จับไม่ได้ ก็รู้ว่าสำเนียงมันง่ายก็รู้ว่าแค่สำเนียงเขาเป็นอย่างนี้ แต่ว่าเราจับเราพูดตามเขาไม่ได้ เพราะเนื่องจากว่าเราไม่ได้โครงสร้าง เราไม่รู้ว่าโครงสร้างเขาวางไว้ไง แต่ตอนนี้ผมได้โครงสร้างพอกลับไปฟังพอเขาพูดอีกทีอ๋อเขาพูดเรื่องนี้เขาพูดเรื่องนี้สำเนียงไปอย่างนี้มันมาจากไหนอะไรเงี้ยเราจับได้ง่ายขึ้น แล้วก็ของ AJ Hoge เนี่ยผมฟังประจำอาจารย์สมคิดเขาก็บอกว่าตัวเนี้ย AJ Hoge ได้ง่ายสุดนะครับ เพราะว่ามันมีซับไตเติลวิ่งข้างล่างเนี่ยเราฝึกพูดตามเขาพูดออกมาเลยตามเขานะครับ พูดออกมาเลยตามเขาเขามีซับไตเติลข้างล่างเขาพูดตามเขานั่นแหละนะครับ เป็นการสร้างสำเนียงฝึกสำเนียงตามเขานะครับ แล้วก็ของ Walt Disney เนี่ยเป็นหนังการ์ตูนอยู่ประมาณ 26 ถ้าเป็นซีดีสมัยก่อน 26 ซีดี 26 แผ่น ตอนนี้เขาเอาลงใน YouTube นะครับ ประมาณก็ 26 ตอนนั่นแหละ แผ่นซีดีผมเคยไลฟ์มาให้ไลฟ์เก็บเอาไว้ให้ลูกดูเนี่ยหายไปหมดแล้ว ตอนนี้ก็เป็นต้องเข้าไปดูใน YouTube ก็ยังมีอยู่มีครบอยู่ครับ ดูก็เพลินของเด็กเพลิน ผู้ใหญ่ดูก็เพลินเพราะมันง่าย ผู้ใหญ่ในการเรียนรู้ประโยคง่ายๆ สั้นๆ ง่ายๆ ถามตอบเนี่ยเข้ามาดูของ Walt Disney ก็ยังผมก็ยังมองว่าโอเคอยู่ ผมก็ยังดูอยู่นะครับว่าเฮ้ยมันง่ายจริงๆนะครับประโยคก็เริ่มอย่างนี้แหละverb to be is am are verb to have verb to do มีอยู่อย่างนี้แล้วก็ I กับ T มีบ้างนิดหน่อยปนปะก็จะเริ่มเป็นถ้าแยกมาก็จะเป็น active voice 5 อยู่ดี เห็นไหมครับ เข้ากันไปหมดเลย เข้ากับ ถึงจะทำคนละที่แต่สุดท้ายก็มาวนเข้าอยู่ในโหมดของท่านอาจารย์กฤษณะอาจารย์สมคิดอยู่ดีนะครับเขาจะยังไม่เอา passive voice ลงมานะครับของ Walt Disney เขายังไม่เอามา เพราะว่ามันสูงเกินไปสำหรับเด็กนะครับเขาก็เอาแค่ active voice 5 มาวางนะครับก็จะมีคำสนทนาคำทักทายสวัสดี hello อะไรอย่างเงี้ยตามเบื้องต้นหลักการเบื้องต้นของภาษาอังกฤษ ซึ่งเหมาะกับเด็ก เด็กมากนะครับ เหมาะกับเด็กป .3 ป .2 3 4อย่างเงี้ยเหมาะมากนะครับ อันนี้ผมดูครบทุกคลิปครับดูครบทุกคลิปแล้วนะครับ แต่จริงๆ หลักการจริงๆ จะดูให้จำได้ก็ดูต้องคลิปหนึ่งคลิปที่หนึ่งที่สองอะจำให้ได้แม่นยำแล้วมันจะค่อยๆเก็บเลเวลไปเรื่อยๆจำไม่ได้ แต่เราคิดไปก่อนนะครับแล้วเราก็จะเก็บเก็บเก็บเราจะจำประโยคได้นะครับ แรก ๆ ก็ติดแปลเฮ้ยแปลได้แปลได้นี่หว่าเฮ้ยตกใจเฮ้ยเฮ้ยเราแปลได้แปลได้ แต่พอไปนานแล้วจะไม่สนใจเรื่องแปลแล้วจะจำแค่ประโยคครับ เพราะมันแปลเริ่มจำได้ไปทุกประโยคแล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้บอกไว้สำหรับคนที่จำโครงสร้างได้แล้ว เพราะคลิปที่แล้วผมจำได้ผมเน้นว่าเอ้ยให้ทำโครงสร้างจำโครงสร้างให้ได้ แล้วก็พอจำโครงสร้างได้แล้วอาจจะเบื่อว่าเฮ้ยพูดซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมา เบื่อคลิปไม่อยากดูต่อ ฉะนั้นก็จะต้องตัดไปดูที่คลิปของวอสนี่หรือว่าของอาจารย์ AJ Hoge เลยนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนบริบทในการที่เอ้ยเบื่อเรื่องนี้ไปดูเรื่องนี้เบื่อเรื่องนี้ไปดูเรื่องนี้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องจำโครงสร้างนะครับให้ได้อย่างแม่นยำก่อนจะข้ามใคร ถ้าข้ามไปโดยที่ก้าวข้ามไปโดยที่ยังไม่แม่นยำในตัวเนี้ยจะติดขัดนะครับ จะติดขัดครับ คลิปหน้าเจอกันอีกครั้งครับ สวัสดีครับ